สวัสดีครับเพื่อนๆและแฟนๆนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Tactile Wars นะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมสงครามสีที่สู้กันอย่างยาวนานนะครับระหว่างสีชมพูนะครับกับสีเหลืองนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าสงครามแห่งเม็ดสีเนี่ยมันไม่สิ้นสุดซีทีนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องต่อสู้ต่อไปนะครับ วันนี้ผมเฟรมนะครับก็จะนำพาคุณเข้าสู่เกมแห่งการต่อสู้น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า แถวตรง โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย ชู2นิ้วนะครับสู้ตาย และแล้วนะครับก็เจอ ถุงมืออีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นสีชมพูบุกมาโอ้โห บับ โหมีหลายสีเลยนะครับมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีชมพูสี คือเอาง่ายๆว่าเป็นสงครามสีนะครับมันไม่ได้มีสีเดียว เอาละครับเราก็มาถึงจุดเริ่มต้นนะครับ มานี่มาเยี่ยมมาก มานี่มา สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสงครามสีของเรานะครับจะ มันเผ็ดดูเดือดเผ็ดมัน <laughs> ดูเดือดเผ็ดมันขนาดไหน เฮ้ยโดนนี่ไงสุดยอด ลุยต่อ เอาละครับตอนนี้เราต้องมาเจอ อีก2คนนะครับมา ยิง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  นี่ไงเรียบร้อย โอ้ยทหารเราก็จะตายละ แล้วยังไงต่อ เฮ้ย โอ้โหแค่เนี้ย ยึดได้ละ บึ๊บนี่ สุดยอดนะครับแล้วเราก็มาตั้งเป็นเหมือนลกลาบแถวนี้นะครับเราก็สามารถตั้งทีมได้นะครับ เอายิงดิยิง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 เรียบร้อยเฮ้ยจะตายหมดแล้ว ยังไงต่อครับจะให้ทำอะไรต่อ โอ้เราเพิ่มทหารแล้วนะครับ มา เอียงเอียงไปนิดนึงนะครับ ให้มือเราตรงๆนะมันก็จะได้ผลสุดๆเลยนะครับ เรียบร้อย นี่มา นี่โดนโอ้โห เป็นเกมที่เล่นเพลินดีนะครับเกมนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันจะลงในเวอร์ชั่นของ Android เอ้ยไม่ใช่ดิ iOS ไม่ใช่ Android นะครับ Android เพิ่งมาลงเอง แต่น่าจะลงนานแล้วนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ จริงๆมันน่าจะมีเวอร์ชั่น ภาษาอังกฤษนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมไปหาอีกทีนะพอดีว่าผมเห็นในของนายมันมาผมก็เลยเลือกเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาตั้งรกรากกันดีกว่านะครับ นี่แหละ โอ้ตั้งลง ตังก็หล่นลงมาเราก็ต้องมาดู เพื่อมาซื้อของ จริงๆผมว่าอยากได้ไอ้รถถังเหมือนกันนะเอามาต่อสู้น่าจะหนุกดี เกมนี้ต้องต่อเน็ตนะครับน่าจะเล่นออนไลน์ได้นะครับผม เอาละถึงเวลาการต่อสู้แล้วนะครับ สีแดงเอ้ยโดนนี่ไง นี่แหละสุดยอด นี่ไง ให้เรายิงเนี่ยเวลามันขึ้นลอยเนี่ยให้เรากดนะครับเหมือนกับว่าหัวหน้ามันตายเนี่ย มา จบเกมเย่ คนมานะครับเราเป็นสีชมพูอู้จะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โห ไม่มีทางสู้ได้แน่นอนนะครับคนก็เยอะกว่า ถึงเวลาที่เราจะใช้คนออกโรง เอาดิโอ้เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ม นี่ นี่เรียบร้อยนะครับมา ชนชนชนมาชนเข้าไปชนเข้าไป นี่เรียบร้อย มา เอ้ยชนเข้าไปนี่เรียบร้อย เราต้องทะลวงเข้าไปนะครับผมทะลวงเข้าไปเลยทะลวง นี่ เหมือนใจร้ายนิดนึงนะครับแต่เราจริงๆเราไม่ได้ใจร้ายนะ เรียบร้อยนะครับโอ้โห เละเทะไปหมดเลย มันก็จะเหมือนกับว่าการดักทางนะครับแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวที่มีความสามารถต่างกันแล้วก็มาดักทางในแต่ละตัวนะครับที่เราจะไปเจอ เอาละครับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ